ตอนนี้นะ ประชากรในประเทศไทยทั้งหมด สมมติคิดไปสักประมาณเท่าไหร่หกสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบหก เอาประมาณเทือกๆนี้หลายสิบล้านคนเนี่ยนะ สมมติ ว่าเราเนี่ย ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันอยู่ เราเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่เลยเนี่ยเป็นเครื่องบินที่เรียกว่าประเทศไทยอ่ะ ปกติเครื่องบินเนี่ยเขาขับด้วยกัปตันที่เชี่ยวชาญครับ เรานึกออกไหมเครื่องบินมันต้องขับด้วยกัปตัน แต่ตอนเนี้ย กัปตันที่ทั้งหลายที่ขับเครื่องบินเก่งขับเป็นเนี่ยไม่ได้ขับ ที่ขับอยู่คือ security guard ไม่ได้ด้อยค่า security guard นะครับคือมนุษย์แต่ละคนเกิดมาเนี่ยเขาเรียกจะมีจริตต่างกัน ชอบตัวเลขไปทำบัญชี รักสงบไม่ชอบสะสมไปเป็นพระ ชอบต่อสู้ไปเป็นนักมวยทำอาหารไปเป็นเชฟทุกคนจะมีจริตต่างกัน ชอบยศ ยศในอุดมคติชอบระเบียบวินัยไปเป็นทหารชอบรักษาความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยไปเป็น Security Guard โลกประกอบด้วยทุกอย่างนี้รวมกันแต่ไม่ได้แปลว่า Security Guard จะขับเครื่องบินเก่ง หายใจลึกๆก่อนนะฮะ ตอนเนี้ยประเทศเราขับโดย Security Guard แยกแยะก่อนสำหรับคนที่ชอบลุงตู่นะครับ คือผมไม่ได้ ว่าท่านเป็นคนไม่ดีนะฮะแยกแยะก่อนคือผมก็เคยชอบเหมือนกับท่านเนี่ยแหละฮะ เราไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีคือการขับเครื่องบินเก่ง มันคนละเรื่องกับคนดีไม่ใช่ว่าเราไปเจอพระรูปหนึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วแบบนิมนต์ท่านขึ้นมาขับเครื่องบิน คนละเรื่องกัน ศีลและความดีไม่สามารถทำให้เหล็กโบอิ้งน้ำหนัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลลอยได้เข้าใจตรงกันก่อนมันเป็นเรื่องผู้ชำนาญตอนนี้ประเทศเราเนี่ยขับโดยคนขับเครื่องบินไม่เป็นครับ ซึ่งเวลาเขาขับไม่เป็นเนี่ย พอต้องไปขับ คนเราเมื่อทำอะไรที่เราทำไม่เป็น ที่เหลือคือการแสดงครับ สมมติว่าคุณไปเป็นหัวหน้าเชฟแต่คุณทำอาหารไม่เป็นเลยแต่ได้รับแต่งตั้งที่เหลือคืออะไรคือการแต่งตัว acting แสดงไปใครมาถามเกี่ยวกับสูตรอาหารโมโหใส่เขาเพราะนึกออกปะตวาดไปก่อนมันเป็นกลไกการเอาตัวรอดของมนุษย์นะฮะ เป็นคุณเป็นโค้ชฟุตบอลก็ได้น้องเป็นโค้ชฟุตบอลแต่น้องเตะบอลไม่เป็นที่เหลือคืออะไรคือการแสดงไปวันๆน่าสงสารนะครับที่ต้องแต่งตัวเป็นโค้ชฟุตบอลแล้วก็ทำสั่งเฮ้ยเดินหน้าเกมเอาหน่อยเฮ้ยวิ่งหน่อยแต่ตัวเองเล่นเป็นไหม ประมาณนั้นครับตอนนี้เขาขับเครื่องบินไป ประชาชนที่อยู่บนลำเนี่ยรู้สึกอย่างนี้ครับไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีเลยแต่แค่รู้สึกว่าจะพาพวกกูไปไหน